ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา สอง ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ ห้า Robux ถึง สิบห้า Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับตัวทรงผมผู้หญิงนะครับ ที่เข้ามาใหม่นะใน map ที่มีชื่อว่า TWICE Square นะครับ ซึ่งวิธีการรับทรงผมฟรีนะครับ ให้ทุกคนตามผมมาตรงจุดที่มีกระดาษหรือป้ายอะไรตรงนี้นะครับ ที่มันมีกระดาษข้อความเยอะๆเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือให้เรากดคลิกตรงจุดที่มันเป็นกระดาษนะครับ และเราทำการเขียนบางอย่างเข้าไปนะครับนะ คือเราจะเขียนอะไรก็ได้แหละเข้าไปนะครับ โอเค เมื่อเราเขียนเสร็จแล้วให้เรากดปุ่มสีเขียวไปเลย เรียบร้อยนะครับนะ ตอนนี้เราก็จะได้ตัวของฟรีมานะครับนะ ซึ่งวิธีการรับของฟรีก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ง่ายมากๆ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อกลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจแล้วก็สิ่งจริงด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye ขอบคุณที่รับชมคลิปจบนะครับ